สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อุ้ม ลักขณาเผยเหตุทิ้งวงการสามีเปย์หนักไม่มีที่เก็บจนต้องขายทิ้งเพิ่งผ่านเรื่องราวดีๆมาหมาดๆอย่างพิธีวิวาห์ของสาวอุ้ม ลักขณาและหนุ่มบอลกฤษณะที่ได้จบลงด้วยความประทับใจท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆของทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันเข้าปีที่3ก่อนตัดสินใจแต่งงานกันและหนุ่มบอลก็มีลูกสาวติดมา1คนคือน้องการ์ตูนแต่ไม่มีปัญหาอะไรและล่าสุดสาวอุ้มหนุ่มบอลก็ได้ให้กำเนิดโซ่ทองคล้องใจเป็นของตัวเองโดยตั้งชื่อว่าน้องดิสนีย์นั่นเองและล่าสุดอุ้ม ลักขณาเปิดใจทิ้งวงการนาน4 ปีเพราะมีสามีสุดประเสริฐอย่างบอลกฤษณะที่เปย์ทุกอย่างทั้งแหวนเพชรเงินสดผ่านทางรายการคุยแซบโชว์โดยเจ้าตัวเผยว่าก็มีความสุขอุ้มถือว่าโชคดีที่ได้เจอสามีที่ดีคุณพ่อคุณแม่เคยบอกตลอดว่ามีผัวดีๆยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อีกซึ่งเขาดูแลอุ้มได้ดีอย่างที่เคยรับปากไว้ตั้งแต่แรกแต่ถามมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างไหมมันก็ไม่ใช่เขาก็มีห้ามถามว่าคนเขาเมาส์กันว่าอุ้มลาวงการแล้วเพราะสามีรวยแต่จริงๆตัวเองทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเจ้าตัวกล่าวว่านี่ยังมานั่งทำงานอยู่เลยงานก็ยังรับอยู่รายการก็ยังทำอยู่ยังต้องหาเงินไม่ใช่ว่าสามีเลี้ยงตลอดทุกอย่างเขาดูแลในส่วนของเขาในส่วนที่เขาให้ก็มีบ้างหน้าที่เขาดูแลลูกอุ้มเองก็ต้องมีหน้าที่ทำงานหาเงินเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ไปขอเงินเขาใช้สิ่งที่เขาให้คือเขาให้ด้วยความรักไม่ใช่เอะอะขอขอเกาะสามีกินอย่างเดียวมันไม่ใช่เราต้องทำงานเราก็มีเงินเก็บของเราเราต้องดูแลลูกถ้าเกิดช้อปปิ้งมานั่งขอเงินสามีมันก็ดูไม่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานอุ้มยังทำงานอยู่เพียงแต่ว่างานละครอาจจะไม่ได้รับเยอะเพราะตัวเราเองเลี้ยงลูกเองตั้งแต่ลูกเกิดไม่ได้มีพี่เลี้ยง24 ชั่วโมงอยู่กับลูกตลอดเวลาเรารู้สึกว่าตอนนี้เขาเพิ่ง3 ขวบครึ่งอุ้มยังไม่พร้อมที่จะไปทำงานได้นี่ขนาดทำงาน3 วันติดกันนางร้องไห้หนักเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ